ถามพี่พี่ไปอ่ะ นี่นี่นี่
อ่าคุณพี่รอพอดูรถข้างหน้าให้หน่อยนะครับ
โทษนะครับโทษนะครับ
นะครับเดี๋ยวเขาเข็นรถมานะตรงนี้ระวังครับเดี๋ยวเขาเข็นรถมานะครับ
อะไรคะ
ลงรถนะครับลงรถนะครับแฟนคลับจะลุกนะครับลงรถนะครับลงรถนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ค่ะ
แม่ขอสักหน่อยเถอะ จับมือหน่อยจับมือหน่อย เอากระบี่ก่อนไหมไป
เออว่ากระบี่ก่อน
กระบี่ก่อน
ขอโทษนะ
แม่นี่สุดยอดเลยอ่ะ ร้อนร้อน ร้อนร้อนยังไม่ร้อน
ร้อนจริงเลยเนี่ย โทษนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ไปพรุ่งนี้กี่โมง ไปพรุ่งนี้กี่โมง พรุ่งนี้กี่โมง เออที่กับเพื่อนอ่ะตามเด็ก
ช่วงเช้าช่วงเช้า
จะได้ประกาศ แฟนคลับก็จะไป
โอเค